เอ วันนี้เราจะสอนเกี่ยวกับอะไรดีนะ จะพาเด็กๆทำอะไรดี อ๋อ คิดออกแล้ว สวัสดีวันจันทร์ค่ะ วันแรกของสัปดาห์นะคะ สวัสดีเด็กๆและผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีเด็กคนไหนตื่นแล้วบ้างเอ่ย ยกมือขึ้นสูงๆ ให้ครูฟ้าชื่นใจหน่อยค่ะ ตื่นกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ เก่งมากๆเลยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้ในหน่วยที่มีชื่อว่า โลกสวยด้วยสีสันค่ะเด็กๆ โลกของเรานะคะ เต็มไปด้วยสีสันมากมายเลยใช่ไหมคะ สีนะคะ ไม่ใช่ให้ความสวยงามอย่างเดียวนะคะ สียังมีประโยชน์ในด้านต่างๆอีกด้วยค่ะ เมื่อเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับหน่วยอะไรนะคะ เราไปทำกิจกรรมแรกกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ กิจกรรมแรกของเรานะคะก็คือการร้องเพลงสวัสดีทักทายกันค่ะ พร้อมทำท่าประกอบเพลงนะคะ เดี๋ยวครูฟ้าจะทำให้เด็กๆดูหนึ่งรอบก่อนนะคะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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  โอลาลาโอลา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  สวัสดีค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ รอบที่สองนะคะ เด็กๆร้องตามคุณครูนะคะ ไปทีละวรรคนะคะ เริ่มเลยค่ะ สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลา โอลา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  โอลาลา โอลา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  สวัสดีค่ะ เด็กผู้หญิงนะคะจะพูดคำว่าสวัสดีค่ะ ส่วนเด็กผู้ชายนะคะจะพูดคำว่าสวัสดีครับ นะคะ ร้องได้ไหมคะเด็กๆร้องได้ใช่ไหมคะครูฟ้าว่าเด็กๆของครูฟ้าทุกคนเก่งอยู่แล้วใช่ไหมคะ รอบนี้เรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ยกมือขึ้นมาค่ะ สวัสดีวันนี้พบกันสุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลาลาโอลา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  โอลาลาโอลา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  สวัสดีค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะฝึกทำบ่อยๆให้ชินด้วยนะคะเด็กๆต่อไปนะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปรับชมนิทานนะคะ เกี่ยวกับสี ในเรื่อง จุดสีกระจัดกระจายนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะเราไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ นิทานหรรษาเสริมสร้างจินตนาการเรื่องจุดสีกระจัดกระจาย ผู้แต่งผู้ช่วยศาสตราจารย์บุปผาเรืองรอง ภาพสะอาดจอมงาม คุณยายแก้วใจดีนำจุดสีต่างๆมากมายออกมาจากตะกร้าเก่าๆ จุดสีเปื้อนฝุ่นไม่สดใส คุณยายจึงนำจุดสีไปซัก จุดสีจะได้สะอาดนะจ๊ะคุณยายแก้วบอกกับจุดสี จ้ะยายจ๋าจุดสีสบายจริงจุดสีตอบ คุณยายแก้วนำจุดสีไปตากที่กิ่งต้นไม้ กิ่งนั้น กิ่งนี้ จนจุดสีแขวนอยู่เต็มบนพุ่มไม้ใหญ่ ทันใดนั้น ลมพัดแรงมาก จนจุดสีปลิวกระจัดกระจายไปทั่ว คุณยายแก้วตกใจมากวิ่งไล่ตะครุบจุดสี โอ้จุดสีจุดสี ลมเอ๋ยอย่าพัดแรง ลมเอ๋ยอย่าพัดพาจุดสีไป คุณยายแก้วร้องขอลมแต่ลมก็พัดพาจุดสีหายไปหมด คุณยายแก้วจึงออกเดินทางตามหาจุดสี ส่งเสียงร้องเรียกหาจุดสีว่าจุดสี จุดสี อยู่ที่ไหน อยู่ใกล้ๆหรืออยู่ไกลๆอยู่ใต้ดิน หรือบนกิ่งไม้ ธารน้ำใส หรือยอดภูผา จุดสี จุดสี อยู่ที่ไหน ยายห่วงใย จึงเที่ยวตามหา หากจุดสีรู้ว่ายายมา ให้ร้องว่า จุดสีอยู่ที่นี่ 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 ยายแก้วจ๋า เสียงของจุดสี มาจากทางนั้น มาจากทางนี้ ยายแก้วก็เดินตามเสียงจุดสีไปทางนั้น ไปทางนี้ นั่นไง จุดสีอยู่ที่นี่ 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 คุณยายแก้วใจดี จึงให้จุดสีอยู่ตรงนั้นตลอดไป นิทานก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าสีนะคะ กระจัดกระจายนะคะ ไปในทิศทางต่างๆเลย จุดสีนะคะ ไปเกาะไปติดอยู่ในเสื้อผ้าบ้างเอ่ย อยู่ในลูกโป่งบ้างเอ่ย อยู่ในเค้กด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ ดังนั้นนะคะ สีนะคะจึงให้ความสดใสแก่โลกของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูฟ้าจะพาเด็กๆไปดูสีต่างๆรอบตัวของเราค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปรับชมสาระความรู้ในวันนี้กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ โลกสวยด้วยสีสัน สาระการเรียนรู้ในวันนี้ สีต่างๆรอบตัว สีคืออะไร คำว่าสี ภาษาอังกฤษเรียกว่า color ตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานหมายถึง ลักษณะของแสงที่ปรากฏแก่สายตาเรา ให้เห็นเป็นสีขาว สีดำ สีแดง สีเขียว หรือการสะท้อนรัศมีของแสงมาสู่ตาเรา สีที่มนุษย์สร้างขึ้นคือ สีที่ได้จากการสังเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ในงานต่างๆ เช่น งานศิลปะ อุตสาหกรรม การพาณิชย์ และในชีวิตประจำวัน โดยสังเคราะห์จากวัสดุธรรมชาติ และจากสารเคมีที่เรียกว่า สีวิทยาศาสตร์ ซึ่งสีที่ได้จากการสังเคราะห์สามารถนำมาผสมกันให้เกิดเป็นสีต่างๆ อีกมากมาย หน้าที่ของสี สุนทรียะ หน้าที่หลักของสีในงานศิลปะคือ ให้ความแตกต่างระหว่างรูปกับพื้น หรือรูปทรงกับที่ว่าง ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหว ด้วยการนำสายตาของผู้ดู บริเวณที่มีสีตัดกันจะดึงดูดความสนใจ ให้ความเป็นมิติแก่รูปทรงและภาพด้วยน้ำหนักของสีที่ต่างกัน ให้อารมณ์ความรู้สึกได้ด้วยตัวมันเอง ประโยชน์ของสีทำให้สิ่งของต่างๆดูสวยและน่าใช้มากขึ้น ตัวอย่างเช่น ของเล่น เสื้อผ้า กระเป๋า เป็นต้น เด็กๆรู้ไหมคะว่าสีมาจากไหน สีนะคะ มาจากธรรมชาตินะคะ มาจากผักผลไม้ มาจากใบไม้ และก็มาจากดอกไม้นั่นเองค่ะ สีที่มาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะมีสีไม้ สีเทียน สีทาบ้าน เป็นต้นนะคะ สีต่างๆรอบตัวของเด็กๆนะคะ ก็จะมีสีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าของเด็กๆก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่ความชอบของเด็กๆ แล้วแต่ความสวยงามของเสื้อผ้าแต่ละตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นชุดนอน ชุดนักเรียน เสื้อผ้าใส่เล่น เสื้อผ้าใส่ไปเที่ยวนะคะ ต่อไปสีรถนะคะ ประกอบไปด้วยรถเก๋ง รถตู้ รถมอเตอร์ไซค์ รถกระบะ หรือแม้กระทั่งรถชนิดต่างๆนะคะ ก็จะมีสีที่หลากหลายและแตกต่างกันออกไป ตามความสวยงามของรถแต่ละชนิดนะคะ สีต่อไป สีของเล่นค่ะ ของเล่นของเด็กๆนะคะ จะมีหลากหลายสีนะคะ มีความสวยงามที่แตกต่างกันออกไป ทำให้ของเล่นนะคะ น่าเล่นยิ่งขึ้นนะคะ สีเครื่องใช้ไฟฟ้า เด็กๆลองมองไปรอบๆบ้านสิคะว่า เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของเด็กๆ มีสีอะไรบ้างคะ เช่น ตู้เย็นของเด็กๆ มีสีอะไร ทีวีของเด็กๆมีสีอะไร และพัดลมของเด็กๆมีสีอะไรบ้างเอ่ย ลองมองดูสิคะ สีต่อไปสีผักค่ะ จะมีทั้งสีแดง สีเหลือง สีส้ม สีเขียว และก็สีม่วงนะคะ สีผักแต่ละสีนะคะ จะให้ประโยชน์ที่แตกต่างกันแก่ร่างกายของเรานะคะ สีสุดท้าย สีผลไม้นะคะ ผลไม้แต่ละชนิดจะมีสีที่แตกต่างกันนะคะ เช่น กล้วยก็จะมีสีเหลือง แตงโมก็จะมีสีแดง เปลือกเป็นสีเขียว เป็นต้นนะคะ กิจกรรมต่อไปนะคะ ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปทำทิชชู่มัดย้อมค่ะ ไปพบกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์กันเลยค่ะ อุปกรณ์ในการทำทิชชู่มัดย้อมนะคะ ประกอบไปด้วยกระดาษทิชชู่ค่ะ หนังยางค่ะ สีผสมอาหารนะคะ แก้วหรือภาชนะที่เติมน้ำนะคะ ไว้ผสมสีผสมอาหารนั่นเองค่ะ สุดท้ายช้อนของเรานะคะ เด็กๆรู้จักอุปกรณ์ไปแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาทำกิจกรรมกันเลยค่ะ หยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาหนึ่งแผ่นนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เด็กๆจะพับแบบนี้ก็ได้ หรือเด็กๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้ ทำแบบนี้แล้วพับเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เราจะใช้ยางรัดผมนะคะ รัด แบบนี้เลย ถ้าที่บ้านใครมีหนังยางนะคะ สามารถใช้หนังยางรัดได้เลยนะคะ เด็กๆ ส่วนครูฟ้านะคะ ไม่มีหนังยางก็เลยใช้ยางรัดผมรัดค่ะ รัดแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ หรือเด็กๆจะทำแบบนี้ก็ได้นะคะ หยิบกระดาษทิชชู่ขึ้นมาพับครึ่งแบบนี้ แล้วพับอีกครึ่งนึง แล้วก็ม้วนแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะใช้ยางรัดผมรัดเลยค่ะ แบบนี้เลย เด็กๆจะใช้ยางสองเส้นหรือสามเส้นก็ได้นะคะ รัดได้หมดเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ เด็กจะพับแบบไหนก็ได้นะคะ ตามความต้องการของเด็กๆเลย จากนั้นนะคะก็ใช้ยางรัดผมหรือหนังยางนะคะ รัดลงไปในกระดาษทิชชู่ของเราแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำภาชนะมาวางไว้แบบนี้ แล้วนำกระดาษทิชชู่ที่เรารัดยางไว้แบบนี้นะคะ มาวางลงไป จากนั้นนะคะนำสีผสมอาหารที่เด็กๆผสมน้ำไว้นะคะ ตักลงไป ในส่วนนี้ส่วนแรกของ กระดาษทิชชู่นะคะ จับหมุนๆไปเลยค่ะ ตักลงไปเลยนะคะ แบบนี้เลย ส่วน ช่องที่สองเราจะใส่สีอื่นนะคะ สีที่เราชอบหรือตามความต้องการของเด็กๆ ตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะ ว่าเด็กๆชอบสีอะไร ครูฟ้าเลือกสีม่วงนะคะ ส่วนตรงนี้ครูฟ้าจะใช้สีเหลืองนะคะ เหลืองหรือสีส้ม สีส้มมันเป็นสีส้มนะคะ เด็กๆไม่ใช่สีเหลือง แบบนี้เลย สุดท้ายนะคะ เราจะใช้สีเขียวค่ะเด็กๆ แบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ วางไว้ด้านข้างนะคะ รอให้มันแห้งก่อนค่ะ เรามาทำอีกอันนึงนะคะเด็กๆ ลองตัวนี้บ้างจะเป็นยังไง ครูฟ้าจะใช้สีนี้ค่ะ ตักสีผสมอาหารลงไปเลย แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะใส่หลายๆสีก็ได้นะคะ ตามความชอบของเด็กๆเลยนะคะ ทำได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าถ้าแห้งมาแล้ว มันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะเด็กๆ ค่ะ รอให้ทิชชู่ของเราแห้งก่อนนะคะเด็กๆ เรามาดูกันว่าทิชชู่มัดย้อมของเราจะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ แห้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเราลองมาตัดยางออกนะคะ ครูฟ้าจะใช้กรรไกรตัดยางออกค่ะเด็กๆ แบบนี้เลย อาจจะยังไม่แห้งสนิทนะคะเด็กๆ เด็กต้องนำไปตากแดดก่อนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แกะออกนะคะเด็กๆ แล้วเราจะกางกระดาษทิชชู่ออกนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเราจะได้ลายที่มีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ว้าว สวยจังเลยค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆเคยทำมาแล้วนะคะครูฟ้าเคยพาเด็กๆทำแล้วครั้งหนึ่งนะคะ เรามาดูชิ้นที่สองกันค่ะ จะมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ ลายต่างๆนะคะ ขึ้นอยู่กับการพับกระดาษทิชชู่ของเด็กๆนะคะ ว้าว ลายนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะเด็กๆ นี่เลย มาดูชิ้นสุดท้ายของเรากันค่ะเด็กๆ นี่เลยค่ะ จะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะ ว้าว ลายนี้สวยจังเลยค่ะเด็กๆ สวยไหมคะ สวยทั้งสามลายเลยใช่ไหมคะ สวยทั้งสามลายเลย นี่ค่ะ เด็กๆฝึกทำกันด้วยนะคะ ลองทำดูค่ะ เด็กๆอาจจะชอบผลงานที่คุณครูฟ้าพาเด็กๆทำก็ได้นะคะ อย่างนี้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ในวันนี้ เด็กๆได้รู้จักสีต่างๆรอบตัวไปแล้วใช่ไหมคะ อีกทั้งเด็กๆยังได้ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ นั่นก็คือทิชชู่มัดย้อมนั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำและถ่ายภาพนะคะ ส่งมาอวดเพื่อนๆ และคุณครูได้ชื่นชมกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะครูฟ้าขอฝากใบงานใต้คลิปนี้เลยค่ะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาลงของครูฟ้าแล้วค่ะ พรุ่งนี้เด็กๆพบกับครูแพรนะคะ ครูแพรจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมอะไรนะคะ เด็กๆต้องรอชมรอติดตามดูนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ